ตามหลักไม่เกี่ยวนะครับโรคพาร์กินสันกับโรคของหลอดเลือดสมองตีบหมอยกตัวอย่างเป็นคนละเรื่องกันนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่พบบ่อยในผู้สูงอายุแล้วสิ่งที่น่าสนใจอย่างนึงก็คือว่าตามสถิติโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะบอกว่าคนไข้พาร์กินสันเนี่ยมักจะมีปัญหาของหลอดเลือดเพิ่มขึ้นกว่าคนในวัยเดียวกันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่เกิดร่วมกันเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเวลาเราตรวจของผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ย ก็เขาก็จะมีความเสี่ยงของโรคของหลอดเลือดได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่สามารถที่จะ เกิดร่วมกันได้แต่อาการที่นำมักไม่เหมือนกันนะครับอย่างโรคพาร์กินสันเรารู้ว่านะเกร็งขึ้นเคลื่อนไหวช้าสั่นเดินลำบากใช่ไหมครับซึ่งมักเป็นข้างใดข้างหนึ่งของร่างกายแต่โรคหลอดเลือดสมองส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของ ภาวะอ่อนแรงนะครับเอ่อส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายหรืออาการในลักษณะที่พูดไม่ชัดตามองไม่เห็นซึ่งอาการมักจะเกิดขึ้นทันทีทันใด แต่ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้ตรงไปตรงมาเหมือนตำราอย่างที่หมอพูดเมื่อกี้นี้นะครับเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาของหลอดเลือดฝอยในสมองทีละนิดทีละนิดทีละนิดซึ่งอาการเวลามันเกิดทีละครั้งเนี่ยคนไข้อาจจะไม่แสดงอาการแต่พอเป็นหลายๆครั้งเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในลักษณะของการเดินไม่ดีทรงตัวไม่ดีก้าวเท้าได้ลำบากอะไรต่างๆอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนะครับ สรุปก็คือว่าพาร์กินสันกับโรคหลอดเลือดคนละโรคแต่พบบ่อยในผู้สูงวัยนะครับพาร์กินสันมักมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีข้อสงสัยอย่างไรมีโรคประจำตัวอย่างไรหมอว่าการตรวจเนี่ยอาจจะต้องตรวจให้เราชัดเจนคุยกับคุณหมอว่าเอ๊ะ ดิฉันสมมติมีเบาหวานมีความดันมีอะไรด้วยมีความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดต่างๆนี้อย่างนี้ด้วยหรือเปล่านะครับก็เราก็ต้องประเมินความเสี่ยงของผู้ป่วยในแต่ละรายนะครับผมขอบคุณครับ